รวมมือถือน่าใช้สำหรับวิ่งงานเอาใจพี่ๆไรเดอร์จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลย แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย สำหรับสมาร์ทโฟนที่เราแนะนำวันนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย รวมถึงถ้าพี่ๆเพื่อนๆมีคำแนะนำว่ารุ่นไหนที่น่าใช้รุ่นไหนที่เหมาะสมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยสำหรับเกณฑ์การเลือกในวันนี้นะครับเป็นการแนะนำในส่วนของสเปคและฟังก์ชันที่เหมาะกับการวิ่งงานเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่ต้องใช้งานได้ยาวๆ หน้าจอที่ต้องสู้แสงและที่สำคัญราคาต้องไม่สูงจนเกินไป เพราะการวิ่งงานส่วนใหญ่นะครับต้องเจอทั้งแดดทั้งฝนหรือแม้กระทั่งการตกหล่น การใช้มือถือราคาไม่แพงจนเกินไปเนี่ยเวลาที่เครื่องมีปัญหาต้องเปลี่ยนใหม่จะได้ไม่เสียดายเงินกันนะครับ เอาล่ะเรามาเริ่มกันที่เครื่องแรกกันก่อนเลยนะครับกับ Honor X7a จุดเด่นของรุ่นนี้ที่เลือกมานะครับจะเป็นในส่วนของราคาที่อยู่เพียง 4,999 บาทเท่านั้นที่สำคัญให้แบตเตอรี่มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์ถือว่าเยอะมากใน rate ราคานี้ ซึ่งมีการทดสอบจากแบรนด์เลยนะครับว่าหลังจากใช้งานได้ 3 ปีเนี่ยความจุของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่สูงกว่า 80% เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเป็นเพียงการทดสอบในแลบเท่านั้นนะครับสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้งานของเราด้วย แต่ก็ให้ความมั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับชาร์จไวอยู่ที่ 22.5 วัตต์ก็ถือว่ากลางๆ ไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไป ในส่วนของสเปคอื่นๆ จะใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio G37 RAM 6 GB ROM 128 GB หน้าจอขนาด 6.74 นิ้ว กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 4 ตัวประกอบด้วยกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 5 ล้านพิกเซล กล้อง Depth และกล้อง macro ขนาด 2 ล้านพิกเซล สำหรับรุ่นที่ 2 นะครับ ขอแนะนำเป็น Infinix Note 30 5G โดยความที่ฟังก์ชันและสเปคของเขาเนี่ยให้มาค่อนข้างจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ สเปค กล้อง เรื่องจอ เรื่องลำโพง ให้สเปคมาแต่ละอย่างค่อนข้างสูงเลยสำหรับมือถือในงบ 7,000 บาท อย่างที่บอกครับจุดเด่นของรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวถึง 45 วัตต์ และมี Bypass Charging สามารถชาร์จไฟผ่านบอร์ดโดยตรงโดยไม่ผ่านแบตเตอรี่ เวลาที่พี่ๆไรเดอร์วิ่งงาน ต้องเสียบ power bank ไปด้วย ตัวนี้ก็สามารถลดความร้อนระหว่างการชาร์จ และยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้อีกด้วย ส่วนหน้าจอมาพร้อมขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 120 Hz ปรับค่าความสว่างได้สูงสุดถึง 580 nit กล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซล กล้องหลังประกอบไปด้วยกล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล และ AI Camera 2 ล้านพิกเซล มาพร้อมลำโพงคู่ JBL ชิปเซ็ตใช้เป็น Dimensity 6080 6 นาโนเมตรตัวใหม่ล่าสุด แรม 8 กิก สามารถเปิดฟังก์ชันเพิ่มแรมได้อีก 8 กิก ROM มีให้เลือก 2 ขนาดด้วยกัน ตัว 128 กิก ราคาจะอยู่ที่ 7,499 บาท ส่วนตัว 256 กิก ราคาอยู่ที่ 7,999 บาท ในรุ่นที่ 3 ครับ มาในฝั่งของ Oppo กันบ้างในรุ่น A78 รุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาค่อนข้างคุ้มค่า ด้วยสเปคที่ให้มาค่อนข้างแน่น ดีไซน์สวยสีสันสดใส วัสดุแข็งแรง มีการทดสอบความแข็งแรงทั้งการหล่น การกดปุ่ม การเสียบชาร์จ รวมถึงความทนทาน ระดับอุณหภูมิและความชื้น ได้รับมาตรฐานการกันน้ำ IPX4 ป้องกันน้ำและฝุ่นละอองต่างๆ ได้ อย่างที่รู้กันนะครับ สภาพอากาศเมืองไทยไม่แน่ไม่นอนจริงๆ อันนี้ก็ช่วยในระดับหนึ่งเลย แบตเตอรี่ก็ให้มาในขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 33 วัตต์ มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.56 นิ้ว ความละเอียด HD Plus Refresh Rate 90 Hz ปรับค่าความสว่างได้สูงถึง 600 nit ลำโพงคู่กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล และกล้องหลัง 2 ตัว กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล และกล้องขาวดำ 2 ล้านพิกเซล ใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek 6833 แรม 8 กิก มีให้เลือก 2 ขนาด 128 กิก ราคาอยู่ที่ 7,999 บาท และ 256 กิก อยู่ที่ 8,999 บาท ส่วนในรุ่นที่ 4 ก็คือ Redmi Note 11 Pro นั่นเอง สเปคตัวนี้ต้องบอกเลยว่าหน้าจอเนี่ยให้มา 6.67 นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED Full HD Plus 120 Hz ให้ค่าความสว่างที่สูงมากเลยนะครับ ถึง 700 nit แถมยังมี Liquid Cool เทคโนโลยีระบายความร้อนที่ใช้ท่อระบายความร้อนและแผ่นแกไฟ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านความร้อน ที่ช่วยให้สู้แสงและความร้อนเมืองไทยได้เป็นอย่างดี มาพร้อมระบบเทอร์โบชาร์จ 67 วัตต์ ชาร์จปุ๊บ พร้อมใช้งานปั๊บ ความจุที่ 5,000 มิลลิแอมป์เหมาะกับการใช้งานที่ต้องใช้งานมือถือนานๆ ตลอดทั้งวันอย่างพี่ๆไรเดอร์แน่นอน ดีไซน์ตัวเครื่องก็หรูหราพรีเมียม ตัวเครื่องน้ำหนักเบา กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 4 ตัว กล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide 8 ล้านพิกเซล กล้อง macro 2 ล้านพิกเซล และสุดท้ายกล้อง depth อีก 2 ล้านพิกเซล ภายในใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio G96 ในรุ่น 4G และ Snapdragon 695 ในรุ่น 5G แรม 8 กิก ROM 128 กิก ราคาของรุ่น 4G อยู่ที่ 9,699 บาท ส่วนรุ่น 5G อยู่ที่ 1999 บาทเท่านั้น และรุ่นสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำวันนี้ ไม่พูดถึงแบรนด์นี้ก็คงไม่ได้กับแบรนด์ Samsung ในรุ่น A54 5G สมาร์ทโฟนที่เหมาะกับทุกสภาพอากาศเมืองไทย ได้รับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP67 สามารถทนฝุ่นลุยฝนได้สบายๆ แถมหน้าจอสว่างคมชัด แม้อยู่กลางแดดจ้าเมืองไทย ด้วยหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz มาพร้อมแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ดีไซน์สวยงามสไตล์มินิมอล มีการจัดวางกล้องที่เป็นระเบียบ กล้องหลัง 3 ตัวประกอบไปด้วย กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล และกล้อง macro 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดถึง 32 ล้านพิกเซล ใช้ชิปเซ็ตเป็น Exynos 1380 แรม 8 กิก ROM มีให้เลือก 2 ขนาด 128 กิก ราคาอยู่ที่ 12,999 บาท และ 256 กิก อยู่ที่ 14,999 บาท เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 รุ่น 5 สไตล์ที่เรานำมาแนะนำวันนี้ แต่ละรุ่นก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป ทั้งเรื่องของราคา ฟังก์ชัน และดีไซน์การใช้งานต่างๆ ใครที่สนใจรุ่นไหนก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยครับ ที่ AdviceOnline และที่หน้าสาขาทั่วประเทศ ใครมีเครื่องเก่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็เอามาแลกเป็นเครื่องใหม่ได้ แลกง่ายได้ราคาดี หรือใครที่ต้องการผ่อนแต่ไม่มีบัตรเครดิต ก็ไม่มีปัญหาเรายังมีบริการของ Samsung Finance Plus ใช้บัตรประชาชนผ่อนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของ Samsung ได้เลย ไม่ต้องมีคนค้ำอนุมัติไวภายใน 3 นาที สนใจสอบถามมาที่ Inbox หรือไปที่หน้าสาขาได้เลย ฝากไว้ด้วยครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว